พรีเมียร์ลีกพรีวิว ปีศาจแดงบุกเยือนแอสตันวิลล่าที่เพิ่งเปลี่ยนกุนซือ เกมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ 14 ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวบุกไปเยือนบ้านของแอสตันวิลล่าที่เพิ่งแต่งตั้งอูไนเอเมรี่เข้ามารับหน้าที่กุนซือคนใหม่ เจ้าบ้านวิลล่าผลงานย่ำแย่ในช่วงเปิดฤดูกาลโดย 13 นัดชนะแค่ 3 เสมอ 3 และแพ้ไปถึง 7 เกมทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวกุนซือ เมื่อสตีเฟนเจอราร์ดต้องออกไป ทีมตัดสินใจดึงอูไนเอเมรี่เข้ามากู้วิกฤตทีม ที่ตอนนี้ทีมรั้งอันดับที่ 16 มีแต้มเหนือโซนตกชั้นเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้น ผลงาน 5 นัดหลังสุดในลีกของวิลล่าแพ้ถึง 3 เกม ชนะเพียงแค่ 1 เกม นั่นคือเกมที่ปลดสตีเฟนเจอราร์ดออกเป็นเกมแรก โดยทีมสามารถถล่มเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 4-0 ทิศทางของทีมดูเหมือนจะดีขึ้น แต่แล้วในเกมนัดล่าสุดในลีกกลับพ่ายกับนิวคาสเซิลไปแบบหมดรูป 4-0 วิลล่าในยุคของเอเมรี่จะดีแค่ไหน เมื่อผู้เล่นตัวหลักยังคงเป็นขุมกำลังเดิมๆนำโดยโอลิวัตกิน ดานนี่อิง และไทรอนมิงกัปตันทีม ด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมของเอริกเทนฮากรั้งอันดับที่ 5 ของตาราง ลงสนาม 12 นัด ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 3 ผลงานของปีศาจแดงหลังจากพ่ายกับเพื่อนร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงต้นเดือนตุลาคม หลังจากนั้นแมนยูไนเต็ดยังไม่แพ้ใครเลยในทุกรายการ โดยลงสนามไปแล้ว 9 นัด ชนะ 7 เสมอ 2 ในเกมลีกนัดล่าสุดสามารถเอาชนะเวสต์แฮมได้ 1-0 จากประตูชัยของมาคัสแรดฟอร์ด ส่วนเมื่อกลางสัปดาห์ก็สามารถเอาชนะเรอัลโซซิดัดไปได้ 1-0 ในยูฟ่ายูโรปาลีก ความพร้อมในเกมนัดนี้แฟนปีศาจแดงอาจจะคิดถึงปีกตัวเก่งอย่างแอนโทนีหลังจากที่โชว์หมุนไป 2 รอบ ก็หายไปจากทีมแบบไร้ชื่อ แม้กระทั่งแม้นั่งสำรอง 2 เกมติดต่อกัน เกมนี้ต้องเดาใจเอริกเทนฮากว่าจะให้ลูกทีมคนเก่งกลับมาสู่ทีมได้หรือยังหลังจาก drop เพื่อหนัดนิสัยชอบโชว์แบบไร้เหตุผล แมนยูเต็ดจะมาในระบบเดิมคือ 4-3-3 ประตูดาบิด เดเคอาที่กำลังฟอร์มดี แม้จะถูกเมินจากทีมชาติสเปน ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกที่กาตาร์แนวรับฝั่งขวาดาโลยึดตัวจริงแบบยาวๆ ฝั่งซ้ายจะใช้ลุคชอที่กำลังมั่นใจ คู่เซนเตอร์วิกตอร์ลินเดเลิฟจับคู่กับมาร์ติเนส ด้านกลางคาเซมิโร่ อีริกเซน และบรูโน่ สามแนวรุกมาคัสแรดฟอร์ดจะได้ลงสนามเป็นตัวจริง ส่วนอีก 2 ตำแหน่งต้องเดาใจเทนฮากว่าจะให้แอนโทนีคืนทีม หรือจะใช้กาดาโชที่กำลังฟอร์มแรง แถมเพิ่งยิงประตูได้ในเกมนัดล่าสุด 2 คนนี้ใครจะได้ลงสนาม เพราะถ้าหากเทนฮากดึงดันจะใช้ซานโชและเอลังกาแน่นอนว่าผลงานไม่โดดเด่นพอที่จะเบียดตัวจริงได้ หน้าเป้าอาจจะใช้โรนัลโดลงสนามต่อเนื่องอีก 1 นัด สถิติการเจอกันของทั้งสองทีม คู่นี้เจอกันล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลเสมอกันไป 2-2 ขณะที่ในลีกซีซั่นที่แล้วแมนยูไนเต็ดไม่สามารถเอาชนะวิลล่าได้เลย โดยเสมอที่บ้านของแอสตันวิลล่า 2-2 และพ่ายคาบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไป 0-1 เกมนี้ไม่ง่ายสำหรับปีศาจแดง บอลเปลี่ยนโค้ชมักจะมีแรงฮึดมากกว่าปกติเสมอ แถมสถิติเมื่อปีที่แล้วก็ไม่ดี เกมนี้แฟนปีศาจแดงต้องเอาใจช่วยกันหน่อยนะครับ เริ่มคิกออฟ 21 นาฬิกาคอบอลคอกีฬาพลาดไม่ได้